ขอตังค์เธอหน่อยแปดห้าเก้า
ที่ฝากไว้
อืมให้เลย
มึงบอกให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
แสน
ให้ไปหมื่นเดียว เราฟังผิดหรือเปล่า
โอ้ จะโกหกดิ
เราฟังผิดเปล่า ว่างใช่ไหมเนี่ยเห็นหินที่พื้นไหมมาแลกกับตังค์มา
<laughs>
เอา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 
เอามา
มึงเคลียร์เลยเพื่อน
เอาให้เพิ่มอีกอะ
โคตรดื้อเลยเด็กคนนี้ดื้อดื้อดื้อ
โอ้โหไม่เอา ไม่เอา
พอไหม
ยังขาดอยู่แปดหมื่นเก้า
แต่ติดไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่เอา
สุดท้ายให้เจ็บนะเพื่อนบอกไว้ก่อน อันนี้เตือนไปแล้วนะเพื่อน ให้มันจบๆไปซะเชื่อกู
เอามา
เป่าอะไรเป่าอะไร
เจเจยิ่งเป็นเด็กดื้ออยู่ด้วย
เป่าอะไรเป่าอะไร เป่าอะไรเป่าอะไรเป่าอะไร
แปดห้าเก้า
อืม
วี ว้าว ขอบคุณค่ะ